อากาศยามเย็นค่ะ วันนี้อากาศยามเย็น สวัสดีตอนเย็นนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีค่ะ โอ้ อ้วนเสนอหน้าเลย ไปไหน พ่อแบงค์อยู่ไหน เสียงพ่อแบงค์อยู่ไหน โอ้ วันนี้ข้าวเหนียวอาบน้ำใหม่ หล่อมาก หญ้ากำลังแห้ง ฝนไม่ตกหญ้าแห้งเลย อย่าทะเลาะกันนะลูก เล่นกันเฉยๆ <laughs> อย่า อย่า ข้าวเหนียว พ่อเล่นนั่นน่ะลูก อ่ะ สวยห้ามเร็ว สวยห้ามมัน เออ เออ สวยห้ามมัน เหนียว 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 กลัวไหม กลัวยายไหม กลัวยายไหม อ่ะ ข้าวเหนียว สวย สวยห้ามมัน ตีมัน สวย เออ จัดการ จัดการเลยลูก จัดการ ไอ้วายร้ายเนี่ย เออ จัดการมัน สวย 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 คอยห้ามเร็ว สวย คอยห้ามเร็ว สวย คอยห้าม สวย คอยห้าม เอา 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 อย่าแกล้งสาก อย่าแกล้งสาก อ้วนทำอะไรนะอ้วน อ้วนลุกเร็ว ไปวิ่ง วิ่ง วิ่ง อุ้ย ใครมาวะ อุ้ย มานี่ มานี่ มา มาเร็ว มาเร็ว เหนียว
หาอาบน้ำกัน แล้ว มันแล่นหยอกกันว่าหั่นโอ้ แล้วจะไปเอาปลามาใส่อ่างด้วย